ไม่มีตำรวจออกมายืนแล้วนู่น เข้าไปในข้างถนนหมดแล้ว เมื่อกี้เรียกรถติดยาวเลย ก็เข้าบ้าน เข้าบ้าน เดี๋ยวดูดูก่อนแป๊บนึงรถมันติด ฮะ นอนไปเลย นอนไปเลย อ๋อนี่รถตำรวจ รถตำรวจมาจอดหน้าด่านได้เหรอ รถตำรวจรถตำรวจเอามาจอดหน้าด่านได้เหรอ เออ เอามาจอดหน้าด่านบังป้ายร้อยห้าสิบเมตร ตาย รถตำรวจเอามาจอดบังป้ายร้อยห้าสิบเมตรเอามาจอดหน้าด่าน ตายเลยนู่นเดินไปแล้วนู่น โอ้ตาย คือมักง่ายแท้ล่ะ นึกว่ารถใครขี่มามาจอดบังป้ายร้อยห้าสิบเมตร ออกมาใส่ชุดใส่หมวกเดินไปใช่ <laughs> งงไปสิ โอ้ตายตายตายนึกว่ารถใครรถอะไร ขี่มานี่ป้ายร้อยห้าสิบเมตรเห็นไหม ขี่มาแล้วมาจอดบังป้ายร้อยห้าสิบเมตรแล้วก็เดินไปด่านนู้น เอาเฮ้ยตายแล้ว แบบนี้ก็ได้เหรอ แล้วจอดแบบ จอดแบบไม่เกรงใจใครเลยอ่ะดูดิ เออ นึกว่ารถใครที่ไหนได้รถตำรวจ ตายแล้ว ทะเบียนเก้ากไก่ชช้างแปดห้าศูนย์สี่กรุงเทพ เนี่ยมันเป็นมันเป็นหน้าด่านป้ายร้อยห้าสิบเมตร ขี่รถมาแล้วมาบังป้ายร้อยห้าสิบเมตรแล้วก็เดินไปนู่นเดินไปด่าน สุดยอดมาก แบบนี้ก็ได้เหรอ เป็นของสน.คลองตัน ตั้งอยู่หน้าปากซอยสิบแปด แต่ดูดูรถตำรวจ ขี่มาจอดบังป้ายร้อยห้าสิบเมตรเอามาจอดแล้วก็ล็อกรถอย่างดีได้นะนู่นเดินไปที่ด่านนู่น คอยดูว่าเขาจะมาเอารถออกไหมคอยดู ดูว่าเขาจะมาเอารถเขาออกไหม ที่จอดเยอะแยะนู่นหลังด่านนู่นเยอะแยะที่จอด รถตำรวจนะครับคันนี้ ไม่ใช่รถประชาชนนะครับรถตำรวจขี่มาแล้วก็มาจอดหน้าด่านเลยนะครับ ใส่ชุดใส่หมวกหยิบหมวกแล้วก็ล็อกรถเดินไปใช้ ยอดไหม อะไรนะ เฮ้ยไม่มีใครนอนด้วย เออนอนไปเลย นอนไปเลย นอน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  เขาไม่ได้ห้ามตั้งด่านครับเขาห้ามเฉพาะบกจร อันนี้เป็นเป็นของ ตำรวจในพื้นที่ของสภ.ของสน.ตั้งได้ครับ แต่ของบกจรแล้วก็คือจราจรกลางตั้งไม่ได้ครับเขาห้าม ก็รอให้มันมีประเด็นก่อน ถนนพัฒนาการซอยสิบแปด เป็นของสน.คลองตันครับเนี่ย ป้ายร้อยห้าสิบเมตรตั้งอยู่หน้าด่านประมาณห้าสิบเมตรอะไรไม่ถึงร้อยห้าสิบเมตรหรอก ร้อยห้าสิบเมตรมันต้องอยู่นู่นอยู่ปากซอยยี่สิบนี่นี่ร้อยห้าสิบเมตรต้องมาตั้งอยู่ตรงนี้ เนี่ยต้องมาตั้งอยู่ปากซอยยี่สิบเนี่ย ไอ้ที่เขาตั้งอยู่เนี่ยมันห้าสิบเมตรเนี่ย มาแล้วมาเอารถแล้ว นะ จอดหน้าด่านล็อกรถอย่างดี สงสัยหัวหน้าเห็นไลฟ์สดอ่ะหัวหน้าเลยเดินไปบอก สงสัยหัวหน้าดูไลฟ์สดอยู่หัวหน้าเลยเดินมาบอกให้เอารถออก <laughs> จอดรถได้น่าเกลียดมาก นี่แท็กซี่มาจอดแทนแล้ว แท็กซี่นี่เขาจอดให้คนลงแป๊บเดียวเขาก็ไป ไม่ใช่รถตำรวจเอามาจอด บังป้ายแล้วก็เดินไปทำงานไม่ใช่ ยังไม่มีตำรวจมาปฏิบัติหน้าที่นะครับ ยังเป็น ด่านโล่งๆอยู่ แต่เมื่อกี้ที่ผมขี่รถผ่านผมขี่รถผ่านมาเมื่อกี้ อ่าผมมองเห็นรถติดเยอะผมก็เลยลงมานำเสนอ พอผมลงมาไม่มีตำรวจยืนอยู่เลยตำรวจหายหมดเลย เป็นของสน.คลองตันครับ ปากซอยพัฒนาการสิบแปด ด้านหลังก็ไม่มีรถติดสะสม เพราะว่ายังไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมายืนปฏิบัติหน้าที่ ยังไม่มีการเรียกรถ ปกติแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยรถก็จะวิ่งได้ประมาณนี้แหละ รถก็จะไม่ติดวิ่งได้ประมาณนี้นะครับ แต่เมื่อกี้รถมันติดยาวมากตอนที่ผมลงรถมันติดยาวมากผมก็เลยลงมาพอผมลงมากลายเป็นว่ารถไหลรถโฟเลยไม่มีรถติดเลยเห็นไหม ไม่มีตำรวจออกมาปฏิบัติหน้าที่ด้วย เห็นไหมไม่มีตำรวจสักคนเลย สงสัยเขาเห็นผมเดินขึ้นมาแหละเลยยังไม่มีใครปฏิบัติหน้าที่เมื่อกี้ตำรวจยืน เรียกคนอยู่นะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ตำรวจเข้าไปนั่งอยู่ข้างในนู่น เดี๋ยวซูมให้ดู โน่น โน่น ไม่มีตำรวจออกมาปฏิบัติหน้าที่แล้ว โน่น ไปผมจะกลับบ้านนอนแล้วให้เขาทำหน้าที่เขาดีกว่า ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับอย่าทำให้รถมันติดมากนัก อันไหนที่มันพอระบายได้ก็พอระบายไป ไม่ใช่ว่าเอาแต่ความสะดวกของตัวเองรถติดเป็นกิโล ดูการจราจรให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นเส้นหน้าบ้านผม นะเดี๋ยวจะหาว่าหน้าบ้านตัวเองไม่ดูให้เลยไปดูแต่จังหวัดอื่น จริงๆแล้วไอ้เนี่ยไอ้ด่านเนี่ยจริงๆแล้วสองสองช่องทางเนี่ยสอง สองช่องเนี่ยสองช่องเนี้ยมันน่าจะเปิดเอาเอาเอาป้ายเนี่ยมาตั้งไว้ฝั่งนี้เนี่ยเอาป้ายนี้มาตั้งไว้ฝั่งนี้ แล้วก็เปิดสองช่องนี้ รถมันจะได้ไม่ติดนะครับ แต่ก็มันเป็นมันเป็นยุทธวิธีที่เขาทำ เขาได้เขาได้ฝึกยุทธวิธีแบบนี้มานะครับเขาก็ต้องทำแบบนี้ จริงๆแล้วด่านที่ถูกต้องอ่ะอ่าสามเลนเนี่ยเอาไว้เลนซ้ายสุดเลนเดียวสองเลนเนี่ย เปิดให้คัดกรองรถนะครับไม่ใช่ว่ามาบีบให้รถมันเบียดกันเข้ามาสามเลนเบียดให้เหลือเลนเดียว ยังไงมันก็ติดให้บีบเอาจริงๆอ่ะนะครับ จริงๆแล้วสองเลนเนี่ยมันควรจะเปิดช่องให้รถโฟ นะ เนี่ยสองเลนเนี่ยมันควรจะเปิดช่องให้รถมันโฟล์แล้วเอาเลนซ้ายนะก็เอาไว้ตรวจค้น รูปแบบที่มันถูกต้องอ่ะนะครับไม่ใช่ว่าถนนสามเลนเนี่ย ถนนสามเลนคุณมาปิดเลนขวาสุดกับเลนซ้ายสุดให้เหลือเลนกลางรถเขาวิ่งมาสามเลนเนี่ย เห็นไหม รถเขาวิ่งมาสามเลนเขาต้องมาชะลอหลบเข้าเลนเดียวคิดดูที่ถ้าอีกสักพักนึงมันจะติดขนาดไหน ลองคิดดูนะ โอเค ก็แบ่งปันบรรยากาศหน้าบ้านนะครับนี่ อย่าทำให้มันรถติดแล้วกันนะ แวะมาแบ่งปันบรรยากาศเมื่อกี้เห็นรถมันติดเยอะก็เลยลงมาดู แต่พอลงมาแล้ว รถมันไม่รถมันไหล อ่า แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็หายไป ไม่ <laughs> รู้เจ้าหน้าที่หายไปไหน แสดงว่าเขายังไม่ทำงานเออรอปล่อยให้เขาทำงานก่อน เดี๋ยวอีกสักพักค่อยออกมาดูใหม่นะสักครู่หน้าบ้านผมไม่ต้องกลัว ตามนั้นแหละครับขอบคุณครับ